สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันละ อ่ะอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเบลพารวยนะคะ มาเจอกันยามค่ำยามดึกนะคะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะ ทุ่มสี่สิบสองนาที วันนี้วันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันหยุดนะคะ พักผ่อนของใครหลายๆคนนะคะ สำหรับข้าราชการนะคะ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้เบลด้วยนะคะ วันนี้เบลมีแนวทางมาฝากเด้อ แนวทางที่ทุกท่านรอคอยแล้วก็ขอกันมาเยอะนะคะ ขอกันมาเยอะมากๆก็คือ เลขวงในนะคะ อาจารย์ลับแลชุดสี่หางแตกนะคะ วงในอาจารย์ลับแลชุดสี่หางแตกค่ะ เขามาแล้วหลายงวดได้ชุดนี้ ชุดนี้ถือว่าแม่นแม่นอีหลีชุดนี้ค่ะสำหรับ พี่ต่ายนะคะ พี่ต่ายสาวลับแลนั่นแหละ งวดที่ผ่านมาเบลก็ลงให้อยู่เนาะก็คงจะเห็นกันอยู่นะคะ วันนี้ก็มาเร็วนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ วันที่แปดเองนะคะ วันนี้วันที่แปดมาแล้วเลยอีกตั้งแปดวันหวยออกวันที่สิบหกเนาะ มาเร็วก็ดีขึ้นกันเนี่ยค่ะเฮาสิได้ไป ไปซื้อไว้นะแม่ยิบลอตเตอรี่ไว้เพื่อเป็นรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองที่สามเลขท้ายเลขหน้าก็ว่ากันไปเนาะค่ะสำหรับ ชุดวงในนะคะ เป็นชุดสองตัวสี่หางแตกนะมีเฉพาะสองตัวเท่านั้นนะคะสี่หาง สี่หางจ้ะ ไม่ระบุนะคะว่า ไม่การันตีไม่การันตีหรอกว่าจะมาบน หรือว่าจะมาล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นบนล่างไปเลยนะคะ เราต้องเล่นบนล่างแล้วก็ไปกลับด้วย บนล่างไปกลับ นะคะแล้วก็เขียนกำกับมาไว้ด้วยว่าพันคูณพันนะคะเดี๋ยวเบลให้ดู งวดก่อน งวดก่อนเข้าเก้าแปดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งงวดก่อนจ้ะ อึบอ่ะ งวดก่อนเข้าเก้าแปดนะจ๊ะ นี่ อ่ะ นี่นะคะ ก็คงจะเห็นกันเนาะ ก็รอคอยใบนี้กันมานะคะ งวดก่อนเข้าเก้าแปดเนาะ สำหรับวงในสาวลับแล หนึ่งพฤศจิกายนหกแปด บนล่างกลับด้วยพันคูณพัน เนี่ย มันจะเป็นจังซี่ ทุกงวด เราสิเขียนแบบนี้มาทุกงวดเลยเป็นใบนี้นะคะ ใบนี้เลยสี่หาง สองตัวนะคะ งวดก่อนก็เห็นแล้วเนาะ เข้าเก้าแปดเต็มๆนะคะ ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ในเด้อ เอามาแล้วคุณอดุลมีนอกคุณสุวรรณาขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> กับบ่รู้ว่าพี่ตายเราสิรับสายบ่ เพราะว่าเราส่งมาให้ เราส่งมาให้ตอนหัวค่ำนะคะ เบลบ่ เราโทรมาเราเบลบ่ได้รับสายนะ เบลเพิ่งเห็น โทรศัพท์ไลน์เบลมันบ่รู้เป็นหยังแหม มันบ่ดัง แล้วมันก็บ่แจ้งเตือนบ่อิหยังเลย มีคนโทรมาก็บ่รู้นอกจากสิกดเข้าไปในไลน์ไปเบิ่งเองค่อยค่อยจะเห็นจั่งซี้แหมค่ะว่ามีคนโทร <coughs> หรือว่ามีคนแชตมา ก็เลยบ่ได้รับสายผู้ใดเลย อ่ะโอเค อันนั้นเป็นงวดก่อนนะคะ ฝนตกค่ะสองมือแล้ว เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ ตกสองวันแล้ว เพิ่งจะซ่าค่ะ เพิ่งจะซ่าตกเบิดมือเมิดเว้นไหม ตากผ้าสองมือก็บ่แห้งก็ได้เก็บเขามาไว้ซื่อๆมันเหม็นอับ เพิ่งเริ่มต้นไลฟ์สดได้ห้านาทีเองนะคะ ใจเย็นๆเด้อ อย่าเพิ่งว่าให้เบลว่าเว้าร้ายเว้านั้นเว้านี้ค่ะ เพราะว่าว่าหยังรู้บ่กะมันคือการไลฟ์สด มันคือการเว้าคนเดียวนั่นแหละค่ะ คุยอยู่คนเดียวนะคะ คุยคนเดียวไม่มีคู่สนทนานะ มันก็เว้าไปเรื่อยเปื่อยค่ะ อันนี้ก็ไลฟ์สด เฮาสิให้เบิ่งเลขตั้งแต่นาทีแรกมันก็เป็นไปบ่ได้เด้ค่ะ นี่เพิ่งได้นาทีที่ห้าเองนะคะ ไม่ต้องห่วงนาทีที่หกที่เจ็ดเบลก็ให้ดูตัวเลขแล้วนะ มันมันถือว่าเร็วมากๆนะ เร็วมากๆเลยนะ ไม่เหมือนเราไปไลฟ์สดถ่ายทอดสดตามอาจารย์ข้างนอกหรือว่าบวงสรวงอะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะเห็นเลขนะ นานเด้อ แต่อันนี้นะเบลให้เห็นเลขไวนะ ก็ต้องเห็นใจทางช่องน้ำเนาะค่ะ เฮาสิถ้าให้เฮาเห็นเลขตั้งแต่ไวคุณผู้ชมก็เบิ่งเลขได้เลยแล้วก็ออกไปเลย ออกไปเลยค่ะบ่เบิ่งต่อ แต่ถ้าเฮาเห็นสายเนี่ยเพิ่นก็เบิ่งเฮาไปเรื่อยๆจั่งซี้ก็พอพอได้ค่าขนมแหน่จ้าอันนี้ก็ต้องเข้าใจเฮาเนาะเฮามาทำงานเป็นครีเอเตอร์ตรงนี้มันก็ต้องมีรายได้นั่นล่ะก็ต้องเข้าใจนั่นล่ะ มันอาจสิบ่มากมายหยังแต่ว่ามันก็เก็บเล็กผสมน้อยหลายๆคลิปหลายๆอันรวมกันมันก็พอได้อยู่ค่ะพอได้ค่าขนมอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ คุณฮอเนอร์ คุณคันชิตนะคะ คุณอะไรเนี่ยแฮปปี้เหรอ คุณสุชาตินะคะ อ่ะ พร้อมหรือยังเดี๋ยวเบลให้ดูตัวเลขเลย นาทีที่เจ็ด เฮากับสิบ่ได้ไลฟ์สดกันยาวนานอีหยังมากมายหรอกค่ะเบลก็ประมาณสิบนาทีเบลคุยบ่บ่นานหรอกค่ะ ก็บ่รู้สิเว้าหยังกันคือกัน <laughs> บ่รู้สิเว้าหยังกันคือกันกับมาเอาแค่ตัวเลขให้แต่ว่า อันนั้นล่ะเข้าใจแอดมินนำอ่ะ พร้อมกันหรือยัง เตรียมสถานที่ก่อน สวัสดีจ้า ใครเข้ามาใหม่ก็คนละหนึ่งแชร์ให้ด้วยจ้า เดี๋ยวให้ดูจ้า เอา เดี๋ยวด้วยจ้ามันก็เป็นจั่งซี้บาดนี้ กล้องข่อยมันเฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้เฮ็ดจั่งซี้ ตามอาจารย์อัศนีได้ได้ค่ะ รอก่อนนะคะ รอก่อนหวยซองใช่ไหม เดี๋ยวตามให้ค่ะ มันเพิ่นบ่คันได้เพิ่นก็บ่คันได้ติดต่อมาจ้ะเพิ่นได้เพิ่นติดต่อมาแน่นอน อ่ะ อ่ะสำหรับวงในพี่ต่ายสาวลับแลนะคะ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บนล่างนะคะมีสี่หางคือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ กลับด้วยนะคะ พันคูณพัน อ่ะเพิ่นระบุมาแบบนี้ค่ะ เพิ่นระบุมาแบบนี้ อันนี้ก็คือใบจริงนะคะ จากพี่ต่ายเลยส่งมาให้นะคะ ใบจริง อันนี้เป็นงวดก่อน งวดเก่างวดก่อนก็ให้เบิ่งพร้อมกันไปเลย นี่ งวดก่อนจะใบเล็กๆอยู่ข้างๆนะคะ งวดใหม่ก็อยู่ข้างบน <coughs> จากสาวลับแลนะคะ พี่ตายค่ะ เห็นยังได้ค่ะงวดนี้ งวดนี้เป็นยังไงค่ะ เลขคือบ่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมณีคุณฝนนะคะ คุณมนัสนันคุณเรืองเดช คุณอัมพรนะคะ คุณนวลจันทร์ คุณ ทาย คุณใต้เหรอ คุณ เอส ดี เจ นะคะ คุณสมปอง คุณขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ คุณ บรรจบ บอกว่าขอบคุณแนวทางพี่ต่ายของแท้ครับ ใช่ใช่ใช่ เรียกคุณต่ายต้องกลับด้วยหรือเปล่าคะ ก็ต้องกลับนะเห็นไหมคะเขาระบุด้วยนะ เขาระบุในใบเลยนะว่าบนล่างกลับด้วยพันคูณพัน เขาระบุชัดเจนอยู่นะ แต่ถ้างบน้อยเราก็ตัวกลับเราก็เบาลงตัวตรงเราก็หนักหน่อยอะไรประมาณนี้อะค่ะ โอเคหรือยังจ๊ะ โอเคหรือยังเอ่ย มื้อนี้ก็อยู่กับโทรศัพท์หมดมื้อเลยค่ะ ลงคลิปเบิดมื้อเลย พอแล้วล่ะ พอแล้วนะคะ บานี้หมดเวลาแล้ว มีอาจารย์รัชนกไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีจ้ะ เขาแม่นเหรอคะเบลเบลไม่ค่อยมีเวลาได้ไปตามอาจารย์อื่น ๆเลย อ่ะขอบคุณทุกท่านมาก ๆ นะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ใครมาไม่ทันดูย้อนหลังนะจ๊ะ ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ สิบนาทีแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดี นอนหลับฝันดีนะคะ คืนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า